สบายดีเนาะสามคนเก่าเนาะนี่สกไซสันนี้ซิมาก,กินน้ำบันลงน้ำดื่มแค่งเดียวเนะไปกินซาเลยคลงทุดไปเร็วไปกินบะซาที่ลุกทูดอ๋อ,อ ตำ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 บ่มีอย่างไรมัอนี่แตกนึงเล้อนะ <laughs> Toàn mù cọp Cái Ô ô Nhanh nhanh นตะเบิ้งเนอกไปเสียทึกดีนภาว่ามกอ่ว่าซกกปีกกปก 哈哈哈哈

<laughs> บนหน้าบนหน้าบ,บนหน้า <laughs> เห็นหน้าแล้วปวดขี้ขี้ขี้เบ้บตรงเดิ๊บ Dạ <coughs> <warfare> อ๋อจ oh, ัดแจใครจับใจใครจับใจใครได้เาไปวะไปวะเบิดหัวโ่หะกูนะ ว้าวเสียถึงลงโทษดีสภาพมาผมลงดินดีโอ้พระเจ้าจอดมากะกดไลค์กดแชร์กดติดตามมากะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดค่ากดหัวสิงไทยพร้อมบินไปบิปบินไป